รากเน่าโคนเน่าปัญหาโรคพืชรุมเร้าเศร้าใจป้องกันปัญหาจากต้นเหตุเพื่อให้พืชมีภูมิคุ้มกันที่ดีเปรียบเสมือนเกราะป้องกันอารักขาระบบรากทั้งระบบทำให้พืชดูดธาตุอาหารได้มากขึ้นสร้างภูมิต้านทานโรคพืชด้วยชุดสร้างภูมิต้านโรคพืชกับไมคอไรซาไมคอไรซาตราเทพารักษ์ รากเน่าโคนเน่าปัญหาโรคพืชรุมเร้าเศร้าใจป้องกันปัญหาจากต้นเหตุเพื่อให้พืชมีภูมิคุ้มกันที่ดีเปรียบเสมือนเกราะป้องกันอารักขาระบบรากทั้งระบบทำให้พืชดูดธาตุอาหารได้มากขึ้นสร้างภูมิต้านทานโรคพืชด้วยชุดสร้างภูมิต้านโรคพืชกับไมคอไรซาไมคอไรซาตราเทพารักษ์ซึ่งวันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษมาเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยด้วยชุดรากเน่าโคนเน่าต้านโรคด้วยไมคอไรซาชนิดผงขนาดหนึ่งกิโลกรัมจำนวนสามถุงในราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นพร้อมแถมฟรีไตรโคเดอร์มาป้องกันโรคพืชเชื้อราอีกจำนวนหนึ่งซอง นอกจากนั้นเรายังจะแถมฟรี ยู พี ไรคอลลาเจนพลัสช่วยเรื่องเข่ากระดูกข้อเสื่อมช่วยทำให้ผิวสวยไร้ฝ้าจุดด่างดำและริ้วรอยจำนวนหนึ่งกล่อง หรือจะเลือกเป็น ยู พี ไรวิตามิน บี ซี คอมเพล็กซ์พลัสที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันทำให้ผิวสวยใสลดไขมันและลดความเครียดจำนวนหนึ่งกระปุกหรือจะเลือกเป็น ยู พี ไรสารสกัดกระชายขาวพลัสช่วยต้านไวรัสหวัดบำรุงปอดขับสารพิษบำรุงตับและไตจำนวนหนึ่งกระปุกเท่านั้นยังไม่พอครับคุณผู้ชมเพราะเรายังจะแถมฟรีกันอีกด้วยอาหารเสริมพืชทางใบสูตรหนึ่งที่ช่วยเรื่องลำต้นและใบจำนวนหนึ่งซองหรือจะเลือกเป็นอาหารเสริมพืชทางใบสูตรสองที่ช่วยเรื่องดอกและผลจำนวนหนึ่งซองรวมราคาของแถมฟรีทั้งหมดมูลค่าถึงแปดร้อยบาทกันเลยทีเดียวโทรกันเข้ามาครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก สอง หก ห้า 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 หนึ่ง ถึง สี่ ศูนย์ แปด แปด หก สอง หก ห้า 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 หนึ่ง ถึง สี่ จัดส่งสินค้าถึงบ้านท่านฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง